มากันที่สถานีตำรวจเมืองสงขลากันบ้างนะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันตำรวจแห่งชาติเช่นกันค่ะ นี่คือบรรยากาศเนื่องในวันตำรวจที่จังหวัดสงขลา สถานีตำรวจทุกแห่งทั้ง สิบหก อำเภอของจังหวัดสงขลา ร่วมกันจัดกิจกรรมเนื่องในวันตำรวจอย่างพร้อมเพรียงกันโดยมีพันตำรวจเอกอลงกรณ์ศรีมาวุฒิผู้กำกับการสภ.เมืองสงขลาเป็นประธานในพิธีกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและอ่านสารจากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมนำกล่าวคำปฏิญาณตนนอกจากนี้ยังได้มีการมอบประกาศเกียรติคุณให้กับผู้ที่ให้การสนับสนุนงานตำรวจจำนวนสี่รายมอบรางวัลผู้ที่ชนะการประกวดเรียงความในหัวข้อครอบครัวของฉันรวมเก้ารางวัลรวมทั้งมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณให้แก่อาสาสมัครช่วยเหลือกิจการตำรวจสี่รางวัลมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานดีเด่นในแต่ละสายงานทั้งงานอำนวยการงานปราบปรามงานสอบสวนและงานจราจรรวมห้ารางวัลค่ะหลังจากนั้นก็มีการจัดพิธีทางศาสนาเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับข้าราชการตำรวจที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ในสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ